สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูข้าวเม่าคลุกมะพร้าวอ่อนนะคะ อันดับแรกเราก็ไปตามหามะพร้าวกันเลยค่ะ ได้มะพร้าวมาแล้วเราก็มาเฉาะเอาน้ำนะคะ เก็บน้ำไว้ค่ะ พอเฉาะได้แล้วเราก็มาขูดเป็นเส้นนะคะ ตามใจชอบค่ะ ชอบมากก็ขูดมาก ชอบน้อยก็ขูดน้อยนะคะ ขูดไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนเราเราชอบประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาข้าวเม่าไปนึ่งค่ะ เพราะว่าข้าวเม่าเราไม่รู้ว่าเขาเก็บมานานหรือยังนะคะ นึ่งไปแล้วก็พักให้เย็นค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีมะพร้าวที่ขูดไว้น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำมะพร้าว เทน้ำมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทรายลงไปแล้วก็คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันนะคะ คลุกไปเรื่อยๆค่ะ เราชอบกินเหนียวนุ่มเราก็จะใส่แฉะๆไปเลยนะคะ พอคลุกเสร็จแล้วก็ไปเข้าตู้เย็นหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ อร่อยเหนียวนุ่มลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมขอบคุณมากค่ะ